สวัสดีค่ะ ดิฉันเคพีแสบนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาสอนแต่งหน้าด้วยแป้งแค่แป้งอย่างเดียวด้วยค่ะ เพียงแค่แป้งอันเดียวทำให้คุณสวยใสยิ่งกว่าใครเขานะคะ อันดับแรกเลยนะคะ คุณต้องใช้แป้งนี้เท่านั้นนะคะ สีม่วงค่ะที่มันมีลายดอกไม้มีเลข 12อะค่ะ วิธีใช้ก็คือ เปิดอะค่ะ เปิด เปิดอะค่ะ อันดับแรกก็คือทาปะแป้งค่ะ ทำนองนี้นะคะ แค่นี้ค่ะ ถูค่ะ อันนี้เล็กน้อยนะคะ อย่างนั้นก็ละเลงค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ รอบนึงค่ะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการแต่งหน้าด้วยแป้ง แค่คุณทาแค่นี้ก็ทำ <coughs> เข้าปาก